สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เกษตรไทยชายแดนหรือ เอฟ ซี แอร์กิติพงศ์นะครับ เรื่องในวันนี้ก็คือ ผมมาเจอปั๊มตัวหนึ่งไม่ทราบว่าผมเข้าใจผิดเองไปหรือเปล่า ว่ามันมีระบบการตัดร้อนนะครับ การตัดร้อนปั๊มหลังบ้าน นะครับ พอใช้ไปปุ๊บปั๊มร้อนๆเขาจะตัด นะครับ แล้วก็พักสักระยะหนึ่งเขาก็จะ กลับคืนมาตอนนี้เขาพักอยู่ผมก็เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ คอยดูว่า จริง หรือไม่หรือผมเข้าใจไปเองนะครับ เพราะเคยลองหลายๆรอบ พอร้อนปั๊บเขา หยุด นะพอถึงเวลาปั๊บเขาก็มาเองนี่ ผมเอาอุปกรณ์ ไว้ตรงเนี้ย นี่ครับ เพื่อที่จะมาเช็ค pressure switch เนาะอันนี้ก็เป็นฝาครอบของยี่ห้ออื่นที่ผมเคยใช้ อันนี้ผมก็มายี่ห้อหนึ่งที่ผมใช้ราคาก็ ประมาณ แปดร้อยหนึ่งพันนี่แหละนะครับ เราใช้ประมาณนี้นะยังไม่มีทุนใช้เนี่ยปกติแล้วพอถึงเวลาเครื่องดับนะผมก็มา ทับเอา pressure switch ออกแล้วก็นะแกะ pressure switch มามาเช็คเนี่ยครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับ อันนี้ไม่มีใครใช้น้ำนะครับ ก็คือผมเปิดทิ้งไว้นะพอมันร้อนนะครับเขาก็ตัดเอง นะครับ พอเครื่องเย็นปุ๊บเขาก็มานะครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ อันนี้คือผมเปิดน้ำไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูในสวนนะครับ นะในสวน เดี๋ยวไปดูว่าผมเปิดไว้จริงไหมนะครับ พอร้อนแล้วเขาก็ตัด พอเย็นแล้วเขาก็มา ก็ดีส่วนหนึ่งนะครับ เผื่อเวลาเราเปิดน้ำไว้แล้ว เครื่องมันร้อนมันก็จะตัดนะครับ เครื่องมันเย็นมันก็จะมาใหม่ ก็ถือว่าเป็นการดีที่ผมเข้าใจนะครับเมื่อก่อนผมก็แกะ pressure switch เนี่ยมาซ่อมมาเช็ดมาอะไรนะพอมาเช็คไปเช็คมาเออเหมือนมันตัดร้อนมาดูครับ ผมเปิดน้ำไว้ ไม่มีใครเปิดนะครับ ผมเปิดน้ำทิ้งไว้นะมาดูในสวนก่อน เดี๋ยวจะบอกว่า นะครับแอ้กิติพงศ์โกหกให้ใครเปิดน้ำไว้หรือเปล่านะครับ นี่ผมเปิดน้ำเอาไว้นะครับ ลองดูเพราะผมลด พื้นที่บริเวณด้านนี้ ตัดมาสามครั้งแล้ว ก็คือพอร้อนปุ๊บสักระยะหนึ่งเขาตัด แล้วก็มาใหม่เนี่ยครับผมเปิดเอาไว้ นะครับ เนี่ยผมเปิดเอาไว้ นะครับ เพื่อ รดน้ำในสวนนะเห็นว่าในสวนของเราอย่างที่ได้นำเรียนไปหลาย ๆ รอบนะครับ ใช้ฟางคลุมตัดหญ้าแล้วก็ใช้ฟางคลุมไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ ยากำจัดวัชพืชใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านเรานี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าร้อนเขาตัดพอเย็นเขามาก็เป็นเครื่องปั๊มน้ำยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้โฆษณาให้ใคร แต่ผมอยากจะถามท่านผู้รู้ว่ามันจริงไหมมันมีไหมพอร้อนแล้วมันตัด นะครับ pressure switch มันตัด นะแล้วก็ พอเย็นปุ๊บเขามาใหม่ นะครับ พอเย็นปุ๊บเขามาใหม่ เนี่ยครับ เนี่ยเขาทำเขาทำงานเองเมื่อเขาเย็น เนาะเมื่อเขาเย็น เมื่อก่อนนี่ ผมเตรียม อุปกรณ์ไว้พอดับปุ๊บผมก็มาซ่อมดับปุ๊บผมก็มาเช็คไปไปมาก็เลยเอ๊ะลองดูสิมันคืออะไรนะ ก็ประมาณนี้ครับนะท่านผู้รู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ว่ามันตัดร้อนจริงหรือไม่เกิดผลดีกับเราไหมนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามันตัดร้อนมันเกิดผลดีกับเราที่ใช้น้ำนะครับ เพราะว่าเวลามันร้อนๆใช่ไหมครับ มันตัดนะครับนะมันก็จะไม่เกิดปัญหาว่าเออมีปัญหานะปั๊มไหมหรืออะไรไหมพอเย็นปุ๊บมันก็มาใหม่ ประมาณนี้ครับ ขอความรู้ฝากแชร์นะครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม ครับวันนี้สวัสดีครับ